สวัสดีค่ะ นางไหมพยิปซีนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนางไหมยิปซี channel นะคะ วันนี้ก็อยู่กับแม่หมอเช่นเคยนะคะ เรามาจะเราจะจะมาทำ <laughs> เราจะมาทำ random กันในหัวข้อเรื่องที่ว่า รักๆเลิกเลิก off off on on มันคืออะไรนะคะ อืม Six of Pentacles หกเหรียญ Three of Pen Three of Cups สามเหรียญรักๆเลิกเลิก off off on on มันคืออะไรทำไมยังไง เดี๋ยวก็เงียบ เดี๋ยวก็มา เดี๋ยวก็หาย อะไรเงี้ยเนาะเออ มามาหายหายรักๆเลิกเลิก off off on on นะเอ่อ King of Swords แล้วก็ Ace of Swords แปดดาบ Ten of Pentacles สิบเหรียญนะ Nine นะ Nine of Swords เก้าดาบ Ace of Pentacles หนึ่งเหรียญ Six of Swords หกดาบ Five of Pentacles ห้าเหรียญ เอ๊พลังงานแบบมีเหรียญกับดาบ นะเอ่อ King of Pentacle เนี่ยเหรียญกับดาบ นี่ดาบมาอีกแล้ว Eight of Swords มันมีพลังงานของความที่แบบไม่มั่นใจไม่แน่ใจ เออ มันเป็นพลังงานแบบรักๆเลิกเลิก off off on on จริงๆ เหรียญก็คือแบบ on ไง รักไงใช่ไหมพอดาบก็ off อย่างเงี้ยเลิกอย่างเงี้ยมันมีพลังงานแบบเนี้ยเนี่ย มีทั้งเหรียญทั้งดาบเหรียญดาบเหรียญเหรียญดาบดาบเหรียญอยู่นั่นเอง มีถ้วยอยู่ใบเดียวคือ ถ้วยเนี่ยก็คือรักกัน เขารักคุณคุณรักเขา นะแต่สถานการณ์มันเป็นรักๆเลิกเลิก off off on on นะเดี๋ยวมาเดี๋ยวหายอะไรมันมีความไม่มั่นใจอ่ะคุณนะแล้วอารมณ์เขามันคล้ายๆว่าช่วงนี้มันสวิง อารมณ์เขาแบบเดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็ร้ายเดี๋ยวแบบคล้ายๆกับว่ายุ่งอ่ะนะยุ่งมาก ยุ่งมากในการทำงานหาเงินนู่นนี่นั่นเออแล้วก็เลยในช่วงที่ยุ่งก็คือก็ก็ off กับคุณแบบไม่ได้ไม่ได้ติดต่อสื่อสารอะไรกันกับคุณนะนะคะ ช่วงที่ยุ่งนะ ทีนี้พอว่างอืมว่างทีนี้คิดถึงคุณแหละคันนี้เออ พอว่างแล้วคิดถึงคุณอ้าวก็มาทักหามั่งอะไรมั่งอย่างเงี้ยนะนะ อันนี้คือสถานการณ์ที่หนึ่งสถานการณ์ที่สองหนึ่งคืออาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมี commitment serious จริงจังอยู่แล้ว หรือสองอาจจะมี commitment serious จริงจังทั้งคู่นะคะนะสามสถานการณ์แบบเป็นครอบครัวที่แบบว่ามีภาระเยอะมีภาระหน้าที่เยอะค่อนข้างเยอะอาจจะไม่ได้มีแฟนหรอกแต่ว่าครอบครัวเขาเป็นครอบครัวใหญ่นะหรือว่าจะต้องดูแลปกปักรักษา ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นเทพรักษ์ <laughs> ดูแลปกปักรักษา ดูแลแบบว่า ดูแลครอบครัวใหญ่ ดูแลลูกน้อง ดูแลอะไรอย่างเงี้ยนะก็เลยไม่ค่อยว่างนะ ทีนี้ <coughs> ความที่เขาแบบมีความรักให้กับคุณอยู่แล้วเนี่ย มันก็เลยคิดถึงพอว่างเสร็จแล้วก็คิดถึงเอ้ยทักหาหน่อย หรือว่ามาคุยหน่อย หรือว่ามาหาหน่อยอะไรแบบประมาณนี้นะคะ ถ้าเป็นสถานการณ์แอบรักแอบชอบก็คือ คิดถึงมากแล้วทักมา แต่พอเวลานั้นก็หายไปอย่างเงี้ย ยุ่งไปนู่นไปนี่ไปนั่น บางทีก็เป็นคนขี้ลืมได้อยู่ อ้าวจริง ๆ แล้วอ่ะความรักมันไม่น่าลืมกันได้ ก็เขาก็ไม่ได้ลืมนะเออ ก็มันก็อยู่ในใจแหละแต่ เขาก็เป็นอย่างเงี้ยอยากจะทักก็ทักไม่อยากทักก็ไม่ทักอะไรเงี้ยเอออารมณ์เขาเป็นสวิงนะอันนี้สถานการณ์แอบรักแอบชอบ ถ้าเป็นสถานการณ์ที่ดิวกันแล้วเนี่ยคือเขารักคุณรักจริง ๆ แต่ไม่สามารถให้ความชัดเจนได้นั่นเองนะคะ ถ้าเป็นผู้ที่เอ่ออะไรนะ move on กันไปแล้วอะคิดถึง คิดถึงอยู่แต่ยุ่งยังไม่มี เอ่อ การที่อยากจะกลับมานะ ยังไม่มีการที่อยากจะกลับมา แต่รักอยู่คิดถึงอยู่ แต่ยุ่งมากก็เลยปล่อยให้สถานการณ์เป็นแบบนี้ อะไรประมาณนี้นะคะ ก็คืออ่ะสรุปแล้ว รักๆเลิกเลิก off off on on ของเขาเนี่ย คือเขาก็ยังรักเราอยู่ แต่ไม่ได้พัฒนาความสัมพันธ์แต่อย่างใดพัฒนาแบบช้าๆเป็นไปเรื่อยๆเนิบเนิบไม่รีบไม่ร้อนนั่นเองค่ะ ทีนี้เรามาฟังใจเขากัน มันเป็นยังไงในใจเขาเนี่ยที่มีความ เอ่อรักโรแมนติกกับคุณเนี่ยมันเป็นยังไงจ๊ะทำไมถึงได้เอื่อยเสื่อยไม่รีบไม่ร้อน <laughs> นะแม่หมอรีบค่ะ รีบ <laughs> รีบ นะรีบให้ลูกดวงจะได้มีความสุขความรักกันนะคะ มาดูซิ ในใจเขา เป็นยังไงนะ ในใจของเขาลึกๆแล้วที่มีความรู้สึกกับคุณนะ อืมนั่นแหละคือหนึ่งเป็นสถานการณ์ที่แบบว่า อ่าแอบรักแอบชอบแล้วไม่กล้าแสดงออก สิ่งที่แสดงออกก็ขัดต่อกับจิตใจนะคะ ก็เลยแบบประมาณเนี้ยก็ลอยคอไปอย่าอยู่อย่างอยากแต่ว่าก็ปล่อยลอยคอไปอยากพัฒนาความสัมพันธ์ว่าปัญหาเขาเยอะนะบางทีเขาก็อาจจะไม่ค่อยสบายหรือไม่ค่อยมีเวลานะคะอยู่ในกรงทองเขาก็คิดถึงคุณอยู่เขาคิดมากในความสัมพันธ์นะคิดถึงคุณส่องคุณแล้วก็ แบบคิดถึงอุ้ยรักคุณมีแรงดึงดูดมีแรงดึงดูดมากเอาคุณออกจากหัวไม่ได้รักคุณนะเนี่ยเขาเอาคุณออกจากหัวไม่ได้คุณไปอยู่บนหัวของเขาแล้วเขาก็น้ำตาซึมน้ำตาซึมเพราะว่ามันมีปัญหามีประเด็นมีเรื่องของความระยะห่างห่างไกลความแตกต่างอะไรต่างๆที่ยังไม่สามารถ action หรือโอ้ลุยลิ้นรัวแล้ว <laughs> ในเรื่องของความรักได้เนี่ยเขากลัวคุณเขากลัวนะกลัวอืมกลัวว่าสิ่งที่เขาคิดน่ะมันเป็นเป็นเพียงเพ้อฝันไปเพียงฝ่ายเดียวเขากลัวว่าเขารักคุณฝ่ายเดียวนะอืมแต่ว่าเขาก็อยากจะ action อยู่บางทีอารมณ์แบบความกล้าหาญขึ้นมาเออก็แบบรวบรวมความกล้าที่จะทักคุณมาหรือจะมาเจอคุณอะไรอย่างนี้มันต้องใช้ความรวบรวมความกล้านะเพราะว่าเขาคิดว่าเขาว่ารักคุณฝ่ายเดียวนะถ้าเป็นสถานการณ์แอบรักแอบชอบก็ไม่กล้าเปิดเผยความรู้สึกไม่กล้าบอกความรู้สึกนะแต่รักมากมีความดึงดูดมากเอาคุณออกจากหัวไม่ได้แบบ มันแบบ โอ๊ย มันคิดมากอะนะคะ ถ้าเป็นสถานการณ์ที่ดีลกันแล้วก็คือรักมาก แต่ให้ความชัดเจนไม่ได้ แล้วเป็นคนที่บอกปากหนักบอกความรู้สึกไม่ค่อยเก่ง เน้นปฏิบัติ เออ <laughs> แต่ถ้าเกิดว่าคนที่ move on กันไปแล้วคิดถึง คิดถึงมากแล้วเอาเอาออกจากหัวไม่ได้ น้ำตาไหลน้ำตาซึมนั่นเองนะคะ ทีนี้คนคนนั้นของคุณเขาฝากมาบอกคุณว่า จะใช้ไพ่ของคุณนุ่นนะคะ เขาฝากมาบอกคุณว่าอะไรคะ นะ เขาฝากมาบอกคุณว่า รักเธอมากนะ เข้าใจไหม อืม เธอน่ะคือความสุขของฉันนะ เราไม่เหมาะสมกัน แต่ว่าเราอะเนาะ มันมีความแตกต่าง ต่างวัย ต่างสถานะ ต่างเชื้อชาติ ต่างวัฒนธรรม ต่างความห่าง ต้องสร้างระยะห่างอะไรเงี้ย ก็เลยยังไม่เหมาะสมกัน แต่ว่าก็แอบชอบ แอบรัก แอบชอบอยู่นะ แต่ว่าเราจะมาเริ่มต้นกันใหม่นะ อืม รักนะ แต่ไม่แสดงออก เพราะว่ายังกลัวอยู่ อืม กอดหน่อยได้ไหม อยากกอดจังเลย คิดถึงมากอะ อยากกอดมากๆเลยได้ไหมเนี่ย คุณและคุณคนเดียวเท่านั้นอยู่ที่อยู่ในใจของฉันไม่ได้มีใครนะ อุ๊ย ส่องอยู่นะ เขาส่องคุณอยู่ แล้วก็หลงรักคุณแล้วเอาคุณออกจากหัวไม่ได้นั่นเองนะคะ ก็จบไปในแรนดอมนี้นะคะ แม่หมอหวังว่าคลิปของแม่หมอจะทำให้ทุกท่านมีความสุขวันนี้ ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ จากนางไหมไพ่ยิปซีซีซี